สวัสดีครับ108อาชีพ วิทย์กีฬามหิดล นะครับวันนี้เราก็จะพาไปพบกับศิษย์เก่าอีกหนึ่งท่านนะครับท่านเนี้ยนะครับใครอยู่ใกล้ๆไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็จะเท้าหนักมากเลยนะครับว่าแล้วลองไปดูดีกว่าว่าเราจะเจอใครครับศิษย์เก่าของเราวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
อยากให้แม่น้ำแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะแม่น้ำเชื่อเกียรติศักดิ์นะคะมหิดล วิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะหลักสูตร4ปีรุ่นที่15ค่ะอาจารย์
รุ่นที่15โอเคครับแล้วคราวนี้เรามาถามคำถามกันเลยแล้วกันนะแม่น้ำนะก็
ได้ค่ะอาจารย์
ถามแรกก่อนตอนที่เลือกเรียนมหิดลอ่ะมีแรงบันดาลใจยังไงถึงมาเลือกเรียนที่มหิดลวิทย์กีฬา
ถ้าตอบตรงๆเลยนะอาจารย์ตอนแรกอะหนูไม่รู้จักวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาเลยนะคะแล้วตอนม.6 เนี่ยหนูอะเล่นกีฬาเทควันโดแล้วหนูติดทีมชาติการที่จะเล่นกีฬาให้เก่งอะค่ะมันไม่ใช่เฉพาะแค่เทคนิคเนาะมันยังต้องมีอะไรที่แบบหลายๆอย่างที่เข้ามาประกอบกันอย่างเช่นการฝึกกล้ามเนื้อการฝึก weight training การมีโภชนาการที่เหมาะสมคราวนี้หนูก็เลยมองดูว่า มีอะไรบ้างที่มันสามารถทำให้ตัวหนูเองอะสามารถพัฒนาศักยภาพไปมากกว่าที่หนูเป็นอีกเงี้ยค่ะก็ได้มีคนแนะนำว่ามันมีหลักสูตรอันนี้อยู่แล้วของมหาลัยที่มีชื่อเสียงก็คือมหิดลเนี่ยหนูก็เลยสนใจแล้วก็ได้ลองสอบแล้วก็ติดต่อเข้าไปอะค่ะ แล้วก็ได้เข้าไปเรียนค่ะ
ว้าว โอ้สายตรงเลยนี่สายตรงนะครับแล้วช่วงเรียนเป็นยังไงบ้างครับแม่น้ำ
ช่วงเรียนหนูบอกได้เลยว่าปีแรกหนูค่อนข้างตกใจเพราะว่า วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยมันไม่ได้เรียนแค่ที่จะไปเรื่องของการกีฬาอย่างเดียวปีหนึ่งเนี่ยเราต้องเข้าไปเรียนกับแพทย์แล้วก็พยาบาลเลยด้วยซ้ำในเรื่องการวางรากฐานของตัววิชาเรื่องสรีรวิทยานะคะ anatomy ที่เขาเรียกกัน anatomy ในตอนปีหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นค่อนข้างเข้มข้นมากค่ะก็ตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างหนักถ้าพูดถึงหนักหนักเหมือนกันที่เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะเรียนแพทย์หรือพยาบาลเนาะแต่เราอะต้องไปเรียนปูพื้นฐานมากับแพทย์พยาบาลเลย
ครับ ช่วงเรียนเนื่องจากว่าแม่น้ำเป็นคนทั้งเล่นกีฬาด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เรียนด้วย
ค่ะ
เรามีวิธีรับมือกับในเรื่องของการเรียนกีฬาพวกนี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ โอเคค่ะก็คืออย่างแรกนะคะเวลาซ้อมก็คือตั้งใจซ้อมไม่ต้องคิดถึงเรื่องเรียน <laughs> ก็คือตั้งใจอย่างเต็มที่แต่พอถึงเรื่องเวลาที่ต้องกลับมาเรียนนะคะเราต้องพยายามเข้าใจ ในช่วงชั่วโมงของการเรียนเลย คือหนูต้องโฟกัสในช่วงของการเรียนให้เข้าใจทันทีไม่งั้นถ้าสมมติว่าหนูไม่สามารถเข้าใจในช่วงที่อยู่ในห้องเนี้ยค่ะหนูจะไม่มีเวลากลับไปอ่านใหม่หรือมีเวลากลับไปทบทวนเหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นน่ะ ในห้องหนูก็ต้องพยายามเข้าใจแล้วก็พยายามซักถามกับอาจารย์ให้เคลียร์ที่สุดในการเรียนในตอนนั้นนะคะ
แอบถามหน่อยเวลาเรียนชอบวิชาอะไรมากที่สุดครับตอนแรก
ชอบถ้าปีหนึ่งอะค่ะชอบตอนแรกชอบอนาโตมีค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะทำเป็นวิชาที่ทำคะแนนได้ดีนะคะแต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยมันก็จะมีการ เรียนที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นช่วงปี3ปี4อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเจาะจงในเรื่องของกีฬาไปแล้วหนูก็มาเริ่มสนใจในเรื่องของโภชนาการ ตอนช่วงปีท้ายๆค่ะ
พอจบแล้วทำงานนะครับมีการวางแผนเรื่องการมีประสบการณ์ยังไงบ้างครับไหนลองเล่าเรื่องของการทำงานนะครับ
หนูอะชอบโภชนาการคราวเนี้ยหนูก็เริ่มมาค้นหาตัวเองแล้วว่า พอเราเรียนจบเราจะทำอะไร ก็ได้มีโอกาสที่สอบติด ปริญญาโทของสถาบันโภชนาการของมหิดลค่ะ
อืม
คราวเนี้ยก็ได้เริ่มต่อยอดไปถึงตรงนั้นว่าเราได้ใช้เกี่ยวกับว่าโภชนาการการกีฬาในนั้น ก็เลยได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษในเรื่องของ Food Science นะคะ
อืม
Food Science ก็คือวิทยาศาสตร์การอาหารก็คือเรียนเกี่ยวกับ Product โดยตรงละหนูก็มีโอกาสได้ทำงานที่ประเทศอังกฤษด้วยในเชนของ Nestle นะคะ
โอ้เยี่ยมเลยครับคราวนี้ อยากฝากถึง น้องๆนะเผื่อในอนาคตเนี่ยตอนนี้บางคนกำลังอยากจะเลือกเรียนปริญญาตรีใช่ไหมและเกิดสนใจหรือกำลังมองว่าจะเรียนอะไรดีแม่น้ำจะเชิญชวนไงดีครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะให้ลองมาดูหลักสูตรนี้หลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาลัยมหิดลนะคะคนไหนเป็นแฟนกีฬาตัวยงหรืออยากจะเข้าลึกถึงในเรื่องของสมรรถภาพร่างกายของนักกีฬาวิชานี้เป็นวิชาที่ค่อนข้างจะเริ่มจะมันบูมแล้วแหละแล้วก็เป็นที่ต้องการของทุกสมาคมนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาแล้วก็อยากจะบอกว่ามันมีความสำคัญมากๆเนาะถ้านักกีฬาถึงจะเก่งแค่ไหนก็ตามถ้าเกิดบาดเจ็บปุ๊บจบทันทีนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้ำมากๆเลยครับขอบคุณครับพี่น้ำขอบคุณครับครับ